มาครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ วันนี้ก็เอารอกเซิร์ฟนะครับ สวยๆ มาให้พิจารณากันอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ สวยปิ้งเลย ตัวนี้เป็นเซิร์ฟจากค่าย Daiwa นะครับ เป็นเซิร์ฟตัว Grand Surf นะครับ เบอร์ สามสิบห้า นะครับ Grand Surf ตัวนี้เป็น Made in Thailand นะครับ เป็น Thailand นะครับ ไม่ใช่ China นะครับ วัสดุ สวยงามเลยแหละ ให้ดูสภาพ ภายนอกกันก่อนนะครับ สวยๆเลย knob ครับ knob ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ เป็นเป็น Daiwa Grand Surf นะครับ ตัวนี้จุสาย พี อี นะครับ พี อี บอกไว้ว่าสเปคของเขา พี อี เนี่ย อืม เดี๋ยวนะ ผมดู มัน พี อี สี่ นี่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ พี อี สาม สองร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็ พี อี ห้า ได้ สองร้อย พี อี สี่ มันเป็นสาย เอ็น เอ เอ็น เอ นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ เอ็น เอ เอ็น เอ ใน สองร้อยห้าสิบ กับ เบอร์สี่เนี่ย สองร้อยห้าสิบ เบอร์ห้าเนี่ย สองร้อย แต่ถ้าเป็น พี อี เนี่ย พี อี สาม สองร้อยห้าสิบ พี อี สี่ ร้อยแปดสิบ ครับ ได้ถึง พี อี สี่ นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นรอกขนาดใหญ่นะครับ รอกเซิร์ฟขนาดใหญ่ใหญ่มาก มาหมุน การทำงานกันนะครับ นี่ ลักษณะการ ขึ้นของสายนะครับ นิ่งๆ เนียนๆเลยครับ เงียบกริบ ผมเน้นเรื่องความเงียบนะครับ เงียบ smooth เนียน ของผม จะเน้นเรื่องความนิ่ง เงียบ smooth แล้วก็เนียน ใช้งานได้ปกติ ดีดดังมาก เด้งมากครับ ตัว roller roller เป็นชุบไทเทเนียม high speed สีทองมาเลยนะครับ roller ใช้งานได้ปกติสภาพสวยมากครับ เนียนเลยล่ะ เป็นเซิร์ฟไม่มีเบรกนะครับ ไม่มีเบรก เอาไว้อัด อัด เน้นการทำระยะตีไกล ใช้ ใช้คันในการช่วยเบรกนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเจอปลาใหญ่ก็เดินหน้าถอยหลังช่วยเอา หมุนเนียนมาก ตัว เดินหน้า ระบบเป็นการกลับแบบ auto reverse นะครับ เป็น ball bearing การกลับ ดูการชักของ spool ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ลักษณะภายด้านในของแกนเขานะครับ ดูเปิดดูแกน ตัวนี้ก็จะมีแถบบอกเบอร์ของสายที่เราใส่ไว้ให้นะครับ เป็นการ mark สายไว้ว่าใช้สายเบอร์อะไรจะได้ไม่ต้องจำ นี่ฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ปรับเลือกเอาเบอร์ที่เรา นี่เบอร์สี่เบอร์สามเบอร์ห้า ลักษณะภายด้านในของแกนนะครับ แกนสวยใสอยู่นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ นี่แกนดูด้านในของแกน แกนมีลักษณะค่อนข้างใหญ่มากนะครับนี่แกนใหญ่ๆเลย ครับ มี มีรองกาดรองสายมาให้นะครับ ยังไม่หักนะครับ กาดทั้งคู่ไม่มีหักนะครับ น่าใช้งานอีกหนึ่งตัวครับผม รอกตัวนี้ เอาไปตกรับรองไม่ขี้เหร่แน่นอน สภาพมันยังสวยอยู่ครับ เป็นรุ่นใหม่แล้ว ครับ เงียบกริบ ครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาทาง inbox เลยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับกับตัวเซิร์ฟไม่มีเบรกจากค่าย Daiwa ครับ